สบายดีพ่อแม่พี่น้อง Fc ทุกท่านเนาะคลิปนี้กับพบกับสาวผู้ไทยคือเก่าเนาะพี่น้องคลิปนี้สาวผู้ไทยกะ จะมาอันหาเฮ็ดเนาะพาพี่น้องมาหาเฮ็ด อยู่ทงให้ทงหนาคือเก่าเนาะพี่น้อง อยู่ทงบ้านตะแล้วกะจะไก่แน่เนาะพี่น้องสาวผู้ไทยกะมากับโตมี่มือกล้องเนาะพี่น้อง กะหมู่สาวผู้ไทยเนาะพี่น้อง และกะตอนนี้กะ เฮาก็มาหาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งว่าสาวผู้ไทยสิหาเฮ็ดได้จักดอกอะนะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ไป นี่เนาะพี่น้องอันตอนนี้สาวผู้ไทยก็เห็นเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเพื่อนี่นะอีกเลย
สบายดีที่ทุกทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้
นี่เนาะ สาวผู้ไทยก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องได้ดอกหนึ่ง นี่เห็นอีแล้ว นี่เนาะพี่น้องหน้าตาของเฮ็ด เฮ็ดเพื่อนี่นะ
แม่น
นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือเฮ็ดละโงก ที่ชาวผู้ไทยได้ได้สองดอกแล้วเนาะพี่น้องสกามาหากันต่อเลยเนาะพี่น้อง อันนี้กะจะเฮ็ดเพื่อเนาะอันนี้ เออเฮ็ดละโงกบานแล้วพี่น้องเอ้ยมีเอาตัวมันบานเนาะ เขาก็จะเอาแต่ตัวจุ่มนี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะเฮ็ดอีเนาะพี่น้อง ไปไปดู เห็นไหม นี่เนาะพี่น้องเฮ็ดกะ ก็มันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดละโงกพี่น้อง จุจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดินพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้โตมี่ก็เป็นมือกล้องคือแม่คือเก่าเนาะพี่น้อง
ลิงได้ป่ะลิง นี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดกำลังอ้อเนาะ ไปแล้ว นี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดพี่น้อง อืม พอได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย คอยลูก นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเฮ็ดดินเนาะ เฮ็ดดินเนาะพี่น้องนี่ พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดนี่เฮ็ดนาแล่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง กำลังจุ่มจุ่มพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเพราะอันนี้
เฮ็ดอย่างเนาะอ่อนแหละ แต่มันก็แซ่บได้พี่น้องเฮ็ดนี่ พี่น้อง เฮ็ดนี่ นี่ นี่นะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง จึ๊บ นี่พี่น้อง กระลายดอกเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อืมเห็ดเพิ่นเห็ดมาแล้วแล้วนี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้เห็นไหม
หลายอีหลีแม่
อืม ที่บอลอันมันออกเป็นหมู่ด้วยนี่ ก็คือกระตัง นี่เนาะพี่น้อง ทิมมีดแล้วพี่น้องเห็นเห็ดลายจนทิมมันมีดพี่น้อง พี่น้อง เราก็จะเคหาน้ำเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กันเนาะพี่น้องได้ได้เติบไปได้พี่น้องเอ้ย เอาก็ย่างหาเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง กู้ อยู่พี่ หมูก็เอิ้นหาอะไรเนาะพี่น้องเขาย่านลงป่าเนาะ <laughs> ตัวมีน่ะย่านลงป่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนาะพี่น้องก็จะมีคน มาหาอยู่เนาะพี่น้อง ได้ลายบ่นั่นนะตอนนี้เราก็สิไปขอเบิ่งน้ำของเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเคหาบ่เฮาน่ะมีได้เคเห็นแล้วเก็บเลย เบิ่งเบิ่งแน่
นี่เลยสองดอก
เด้พี่น้องเพิ่นกากะมา <laughs> มาซอก นี่ก็คือเฮ็ด น้ำหมาเนาะพี่น้องเออเก็บมาตัวนี้ นี่ก็คือเฮ็ดน้ำหมาเนาะพี่น้องแดงๆนี่ บ้านสาวผู้ไทยเอิ้นน่ะ เฮ็ดน้ำหมา ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่ เก็บเอาลูก นี่ตัวนี้ก็เก็บแล้วเนาะพี่น้อง นี่ นี่เสียงกระตาเลย นี่เนาะพี่น้อง เริ่มสิพอแกงเลยได้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งลิงอ้ามันก็ได้หลายแท้
เอาอยู่ไส
อืมพี่น้องเอ้ย
บ่มึงไปเอาอยู่ไสดอก
หมูสาวผู้ไทยนะ
นะ
ได้หลายคู่อ่ะ ฮะ นี่พี่น้อง เก็บอีกแล้ว นี่เนาะพี่น้อง ข้าเจ้าเหยียบจนมุน <laughs> เขาไปเห็นเนาะพี่น้องใบตองอันนั้นปกอยู่เนาะ ก็มีคนมาเย็บจักว่าตัวมีนี่เย็บมีจัก
มีแม่
แม่เย็บบ่ สงสัยแม่เลยเย็บ
แม่น
นี่เนาะพี่น้อง
จนมุ่นเลย
<laughs> ดอกนี้จนมุ่นมีคนมาเย็บเนาะพี่น้อง ไป
เห็นบ่สาวผู้ไทย
พี่น้อง เฮ็ดกำลังจุ่ม นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ตัวนี้เน่าแล้วพี่น้อง มันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย อยู่ในพุ่ม นี่นะพี่น้อง
หมดกระครบเนาะพี่น้องเลย อ้าอีแม่เฮ็ด นี่เนาะพี่น้อง
ย่างมาแล้วก็เห็นเนาะพี่น้อง มันมาแล้วพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เราก็เห็นอัน ปลาน้อยเนาะ เปิดก็มาหาเห็ด ได้ปะปะ มีได้ จะหาป่ะจ๊ะ เออหากระบานี่หาหน่อไม้พร้อมปะ นี่เนาะปลาน้อย <laughs> ปลา ปลาน้อยเราไปอันนั้นแล้วก็หาเห็ดแล้วก็หาหน่อไม้พร้อมเนาะพี่น้อง ถ้าเจอกระตาจ้ะนะ อืมไปทิ่มเป้าอยู่พุ่น <laughs> เราก็ไม่ได้ได้ลายเลย เรากำลังมาแล้วก็หาหน่อไม้พร้อมเนาะพี่น้อง มาแกงเชื่อหน่อไม้ปะ อืม จะจะเหม่อแล้วบ่ปะ ฮะ เลาะเหม่อปะ ฝนกระตกลิ้นได้พี่น้องเอ้ยลิ้นยี่ๆอยู่ อันนี้คึมพาคึมพ้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นอยู่ ฮะ เออ แต่บ้านคอนี่ นี่เนาะพี่น้องเขาก็สิไปซอกเบิ่งกระตาเพิ่นเนาะ เสื้อนำกันนะกับอีแม่นะ
อ๋อคนละกระตา
อืมคนละกระตาเฮาอีแม่ก็ได้หลายซ้ำนี่ปะ
แม่ก็สิได้ก่อนนี้อยู่
เออนี่พี่น้องได้บ่กะลายหนึงได้ เพิ่นมาตับหลังสาวผู้ไทยเด้อเนี่ย ใครยังได้บ่กะลาย เนาะตัวมีตัวมีหามีมานแล้ว เพิ่นขี่หาเนาะพี่น้องเบิ่งแน่
มันมุน
นี่เนาะพี่น้อง <laughs> มาส่องกระตาเพิ่นอ้าเดี๋ยวบอกให้ลายหนึ่งแม่
เนี่ยก็ได้
จะไปหาหอเจอเนี่ย
น้ำมันนี่แล้วหล่อนี่แล้วขากันหล่อนี่แหละมันแล้วมันมุนเอเตอยู่นี่
อืม นี่เนาะพี่น้อง เรามาหาได้
เอามุนเอเตอยู่นี่
<laughs> มุ่นกะย่ามันละ
เอา ได้แล้วนะพี่น้อง
<laughs> จิเมอเลย เออ ไปจอบนาแล้วก็เมอ บิได้มาเล่นโง่บ่มันเนี่ย เออ เอ้าพักกะเมกแล้วว่าอีกแล้ว เก็บ นี่พี่น้องนี่กับพักกะเมกเนาะเจ้าผู้ไทยก็สิเก็บพักกะเมก มาท่งมาป่าก็เอ็นเพื่อเก็บเอาเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องกำลังงามๆเลย นี่เนาะพี่น้องมีแต่ยอดงามๆเลยเป็น ผักพุ่ม นี่มากินกับป่นปลาเนาะพี่น้อง มาไว้กินกับป่นปลา กินกับปอยห้อยนะแซ่บได้เนี่ย นี่เนาะ ใบไม้ปกเนาะพี่น้องถ้าสมมุติเคหาเนี่ยลบไปลบมาก็เห็นคือเก่าเนาะพี่น้อง เห็ดเนาะ เห็ดเลอะนี่ นี่ เน่าแล้วเนาะพี่น้อง ทีนี้มันเน่าแล้วจะได้เด้ อืม หน่อบักลายนั่นพี่น้อง มันออกลายมือแล้วกันเน่า นี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเห็ด ตอนนี้กลับมาพ่อหมูเนาะพี่น้อง เออมาหาเห็ดบ่มาแต่เช้าพุ่ย
ไปสนามเพิ่น บ่นะเองเฮาก็มา
อืม เด้พี่น้องเห็ดเพิ่นกะ
ตัวใดลูก
อืมมาก็พอดิ คนคนมาหาเห็ดน่ะซ้ำไปเอาบุญเนาะพี่น้องนี่ ได้ปะ <laughs> ได้หม้อแกงหนึ่งปะ <laughs> ได้หม้อแกงหนึ่งก็พอแล้ว นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็มาให้เฮ็ดคือกันนี่กะ คนน่ะหลายๆสไปเอาบุญเนาะ อืมผู้อยู่ทางพุ่นแห่งหลาย อืม เบิ่งขอซองในกระตานั่น เฮาก็ไปส่องเบิ่งกระตาเพิ่นเนาะพี่น้อง เจ้าน่ะหาลำซุมเฮากันยังได้อันนี้เออ
ก็ได้
<laughs> นี่พี่น้องเฮ็ดเพิ่นน่ะ อืม มีแต่ตรงงามๆเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่งบ่นี่
อืม
เฮ็ดคนทุ่งบ่นี่เนาะพี่น้องสาวผู้ไทยก็หาซองแต่อันกระตาเพิ่นได้ <laughs> ไม่ใช่ เออเด้ได้ลายเติบเด้หม้อแกงหนึ่งเลยเด้
หนึ่ง
อืม อ่านคนนะพี่น้องลายลายนี่เนาะพี่น้องมาหาซองเบิ่งกระตาเพิ่นเนาะซองเบิ่งของหมู่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> ป้าได้ลายลีเธอนะ
เอ๋กระตุกน้ำอยู่ทางลุ่มนะ
กระตุกน้ำบ่ <laughs> ย้อมแมววะเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ซ้ำกันกับสาวผู้ไทยคือกันนี่สาวผู้ไทยค่ะคนนั้นลายลายผู้ทางไหนผู้แห้งลายคนนั้นจนว่าลบออกมาเฮานะ
รถกับเขาเจ้าไม่ได้ไปบดคุกบ้องดอก
ก็อันของผัวของมันเนาะโซเผอมันมัน
อืม ตอนนี้มันแข่งไม่ได้ได้ เธอมูมีเห็นถึงหาเฮ็ดนี้
เออแมนห้าห้าลังเธอเฮาไปผัดเฮามานน่ะนะเนาะพี่น้องกะแต่เก็บเนาะ <laughs> โศกเผอมันมันเนาะโม่นได้เสียงยั่วๆอยู่ป่านี่ก็ได้เราที่ข้าวมากินปะมึงจะกินข้าวบ่ลิงจะกินข้าวเลยปะเสมอเมื่อปะพอแล้วเฮ็ดนะตอนนี้ก็เลาะมือกำลังหอดพี่เนาะพี่น้องผลกระเสาแล้วเนาะพี่น้องกะแดดก็เริ่มออกแล้วไม่เฮ็ดไปเลย
เฮ็ดละโงกวะ
มาเอาไป <laughs> เฮ็ดอย่างโง่เฮ็ดนี่ก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องนี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็นั่งทาหมูเนาะหมูยังมีมาฮอดสาวผู้ไทยก็ได้พอแกงแล้วเนาะพี่น้องคนหลายพี่น้องเอ้ยก็ได้ซำนี้เนาะนี่ก็คือเฮ็ดนาแล่เนาะพี่น้องสาวผู้ไทยกับตัวมีก็นั่งท่าหมูนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเฮ็ดที่สาวผู้ไทยหาได้เนาะพี่น้องได้สองกระต้าพี่น้องเอ้ยหาจากธรรมชาติเนาะพี่น้องมาฮอนนี่เนาะพี่น้องกะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพบกับสาวผู้ไทยได้ในคลิปหน้ากะเฮ็ดสาวผู้ไทยกะได้สองกระตาเนาะพี่น้องกะมาฮอนนี่กะสบายดี